ซี่โครงหมูย่างนะครับนี่นึ่งโอ้
จิ้นนึ่ง
ครับ
และ70
เนื้อสวยๆแล้วครับ
ขายมา30 กว่าปีแล้วเนาะนี่วัวย่างไปที่หอมเหลืองจ้า
หมูย่าง ครับ ก็ ครับถ้าใครกันวันพายุเข้านะครับก็เป็นหน้าฝนที่ต้องเดินทางระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ยามแรงจะพากันไปหาของกินอร่อยๆกับคุณเอี้ยงนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่เส้นไหนครับคุณเอี้ยงครับ
เส้นถนนหลักเลยเจ้าเส้น เชียงใหม่ลำปางขาเข้าเมืองเจ้าไปที่แยกหนองป่าครั่งนะเจ้า
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปตามหาร้านลำๆเส้นหนองป่าครั่งกันเจ้าไปที่
จัดไปครับแต่ว่าตอนนี้ต้องขับรถดีๆก่อนนะ
ตอนนี้ 4 โมงเย็น แมน
ครับครับก็เป็นกำลังใจให้พื้นที่กับพี่น้องที่ประสบภัยอุทกภัยนะครับ
สู้ๆนะเจ้าตั้งเพศก็พายุก็มาเรื่อยๆเหมือนกันเนาะ
ใช่ ครับก็ทางแพร่น่านแม่สายพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมอุทกภัยอยู่ตอนนี้ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
เจ้า
ตอนนี้เราก็ฝ่า มรสุมพายุเพื่อที่จะมา หาของอร่อยนะไม่แน่ใจว่าร้านจะเปิดหรือเปล่านะครับ
แม่นละเจ้า
โอ้โห ตกหนักเหลือเกินเนาะครับ
แม่นเป็นเจ้าแยกหนองปลาคั่งเลี้ยวขวาไปเส้นสันกำแพงสายเก่าเจ้า
ครับ พามากินแนวสตรีทฟู้ดนะครับ ร้านข้างทางริมทางเลย
ริมฟุตบาทเลยเจ้านี่เป็นเส้นที่เลยแยก หนองปลาคั่งมานิดนึงนะเจ้าอยู่เส้นสันกำแพงสายเก่าอยู่ซ้ายมือเลยเจ้าสังเกตมี
ครับ
ควันเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอย่างกินลำๆพวกเจ้า
ครับ โอ้ฝนแบบนี้แนวปิ้งย่างน่าจะอร่อยนะครับ
ก็มีจะมีอาหารเมืองเป็นหม้อๆแต่นำไปที่ไป
โอ้โห
เราไปรับชมก่อนหรือรอฝนซา
เดี๋ยวมาดูสถานการณ์อีกทีนึงนะครับ
ฝน
มากับฝนเหลือเกินเรา
แม่น
ครับก็หาที่จอดรถได้แล้วนะครับมาดูร้านปิ้งย่างร้านนี้แล้วกันนะครับ โอ้โหฝนตกก็ฝ่ากันมาซื้อกันนะครับแสดงว่าไม่ธรรมดานะมีอะไรบ้างครับ
เป็นตอนไม่เจ้า
อ๋อครับ
นี่ไข่ปลาเนาะไม่เนาะ
ปลาดุก
โอ้โห
ปลาดุกเป็นตัวเลยเนาะ
ปลา
โอ
ซี่โครง้
ปลานะครับมีไส้มี
โห
ปอ
ซี่โครง
วัว
เอากี่ขีด
หางหมูนะครับ
สองหนึ่งป้อว่ะ
วัวย่าง ก็น่ากิน
น่ากินมากเลยอ่ะ
สันคอเนาะ
นี่ดู
เอาสันคอหรือเอาอย่าง
โอ้มีไส้อั่วนะครับ
เอาอย่าง
ไส้อั่วไส้ย่างซี่โครงหมูย่างนะครับ
เอาแป้งนม สามขีด
หอมเลยแป้งนมนะครับ
สาม อันนี้แป้งนมเจ้า
ครับ
ข้าวหนังสีนี้นะเจ้า
เจ้า
มีอยู่เนาะ
นี่เจ้า
ว้าว อันนี้หนึ่งอะไรเนาะนะครับไม่แน่ใจเนาะครับ
มีทุกอย่างเจ้า
มีทุกอย่างเลย
อันนี้ จิ้นนึ่
นี่หนึ่งโอ้
ง
เนื้อน่องลายกันนี่
อันนี้น่องลายเจ้า
น่องลายนะครับ
อันนี้วุ้นกิน
นี่อะไรเอ่ย โอ้โห
อันนี้อยู่ข้างล่างอันนี้ฟันโล
ครับ
ว้าว
ฮัลโหลโอ้น่ากินครับ
มีหลายอย่าง
นี่อะไรเอ่ย
อันนี้ไก่นึ่งโอ้โห
ไก่นึ่งนะครับไก่นึ่งสมุนไพรเนาะครับ
โอ้น่าขนาดเลยเนาะ
โอ้ทำเยอะมากเลย
เปิดมากี่ปีแล้วคะนี่
30 ขวบ
โอ้ตรงนี้เลยกัน
เจ้า
เอ้า
เท่าไหร่นะ
เคยมา30 กว่าปี
เปิดมา30 กว่าปีแล้วโอ้แม่ค้า ขายดีมากอ่ะขออนุญาตดูสเต็ปการหั่นหน่อยแป้ง
ไม่นม
อันนี้แป้งนมจ้ะ
นมเนาะ ครับ ขายยังไงครับนี่
อันนี้ขีดละ70 บาทเจ้า
อ๋อ ครับ
นั้น70
มีวัวย่างกันเนาะ
มีเจ้ามีทุกอย่างเจ้า
ลองลองแค่ๆเลยนะ
พอดีผ่านไปผ่านมาว่าจะแวะหลายครั้งแล้วเห็นคนเยอะก็เลยลองดูครับวันฝนตกวันนี้นะเปิดทุกวันนะครับเนี่ย
ค่ะ เจ้า เจ้า
เปิดทุกวันเนาะ
ทุกวัน
ครับ
หยุดวันอาทิตย์จ้ะ
อ๋อ ครับ
เคยหันกันแหละ
เคยหันเคยหันเคยหัน
เคยหันอยู่เคยหันอยู่คนสวยอ่ะ
อ๋อเคยเห็นกันอยู่นะสวัสดีครับขอบคุณครับ
รีวิวให้มา
โอ้แม่ค้าใครดูเรา
มาวันฝนตกนี้
ครับ โอ้กับข้าวฝั่งนู้นก็มีด้วยเนาะ ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โห
ยำกบแกงแค่กบมีเนอร์
ครับ ว้าวหลากหลายเลยครับ
คั่วหน่อส้ม
ครับ อ่ะแป๊บนึงนะครับ โอ้โห
กาดนัด
ของกินหลากหลายนะครับนี่
ช่วงนี้ไม่ได้ไปทะเลเนาะ
ครับเดี๋ยวว่าจะไปเยอะ
อ๋อไม่ใช่อย่างไปอันไออย่างก็ไป ทุเรียนมาแล้วกะ
อ๋อยังครับยัง
เดี๋ยวแม่บ้านเฮา
เอาทุเรียนบ้านเรา
ครับ
โอ้ดูกับ
โอ้นี่ยำหนังยำหนัง
อันนี้ก็อยากกินนู้นเนาะ
ยำหนังก็น่ากินนะครับ อัวโห่เนาะเออไม่ใช่
แกงแค่
โอเค
แกงแค
แกงแคนะครับ
คั่วแค
โอ้หลากหลายเลยแกงฮังเลหนุ่ม
ฮังเลก็มีนะจ๊ะ
นี่เนอะลูกค้าประจำได้3 วันแล้ว
อ๋อ
โอ้ภาษาอังกฤษกับเพื่อนได้เนอะ
อ๋อ
มันบอกว่าอู้ได้นิดหน่อยว่ะ
โอเค
โอ้เขาเยอะมาก
เห็ดนึ่งก็มีนะครับ
สภาพของกินแน่นอน
อันนี้อะไรไอคอเป็ดย่างอะไรนะ
You speak a little bit นิดหน่อย
ครับ อ่ะ
ตอนกี่โมงถึงกี่โมง
สัก4 โมงนะคะ
เปิด4 โมง
สัก3 ทุ่ม
3 ทุ่มเนาะโอ้แสดงว่า
แล้ว
ว่าได้เลยเจ้าจัดไปแบบเราไปสั่งเมนูทุกอย่างเนาะ
ได้เลยครับหนุ่มครับ ควันจุ้งๆครับต้องโดนครับ
จัดงัวย่างให้ไปทิพย์1 ขีดได้เขากินหลายอย่างอยู่เจ้า ว้าว ขายมา30 กว่าปีแล้วเนาะ ถามแม่เขาแล้ว ขายหมดตึงวันนะเจ้า บะมดแบบปิดร้านเนาะ <laughs> เรียบร้อย
ของแท้
เอาไว้ให้เขียนนะ โอ้มันขาย50 บาทถุงบะเล่บะเล่นเปิงลูกค้าปะนักโห50 บาท กินได้สองคน แต่ละเมนูนี่เริ่มทำกับข้าวกี่โมงแล้วเจ้านี่
กี่โมงครับ
เมนูเยอะมาก
บ่ายโมงปลาย
ว้า
บ่ายโมงปลายครับ
อืม
ร้านเก๊าตากบเหรอ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหโซนนี้เป็นโซนลาบเนาะ
มีลาบมีแกงอ่อม
ลาบแกงอ่อมนะครับ
อ่อมเนื้อลูก
ครับ
มาวันพายุเข้าพอดี
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ
ให้มันแล้วดี
ปึ๊บโอ้โหนี่ยำจิ้นไก่ก็น่ากินเนาะ
ยำจิ้นไก่เมืองจ้ะ
ครับ ต้มปลานะครับแกงผักกาด
มีคั่วแฮมไก่อ่ะ
ตัวแฮมไก่ ลาบนะครับนี่ลาบหมูคั่วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ลาบนี่ อยู่ในถังจะต้องสั่
อ๋อนุ่น
งเป็นยำเนี่ย
ครับ
ไข่
โอ้
เมนูเยอะมาก
เมนูเยอะกว่าที่คิดนะครับตอนแรกนึกว่าเฉพาะปิ้งย่างนะครับของกินสุกเยอะหลากหลายของกินเมืองเหนือ
แขกหมูจะต้มแซ่บหมู
ครับ โอ้เด็ดเด็ดเด็ด โอ้ลูกค้าหน้าขนาดเนาะ <laughs> ครับ อ่ะเดี๋ยวเลือกเมนูก่อนครับละลานตาเหลือเกินนะครับ ครับ รังความอร่อยนะครับ โอ้โห ครับประจำลูกค้ากลับมาเรื่อยๆเนาะ
เจ้า
ครับ
นี่ลองใส่ยังไม่ได้ใส่เลือดจ้ะ
เนื้อสวยๆนะครับ โอ้โหเมนูของเราครับเมนูแรกนี่ก็คือ
แกงแค่ครบนะเจ้า เนี่ยน้ำแกงอ่อมแกงอ่อมกบขาอุ้ยน่าขนาดนี่ไข่เจ้าใดนี่50 บาท
ครับ 50 บาทนะครับ
ขอดูขาอุ้ยหน่อยนะ
ขาอุ้ยนะครับโอ้โห
โอ้มากินวันพายุเข้าเลย
ใช่มาช่วงพายุเข้านะครับแล้วก็มีอะไรอีก
ซี่โครงย่างหอมๆเหลืองๆจ้า
ซี่โครงย่าง ครับ ว้าว
แล้วก็นี่วัวย่างไปทิพย์
วัวย่าง
เนื้อสวยก็
ครับ
แห้งๆเลยนะจ๊ะ
โอ้โหเด็ดๆเลย
นี่จ้าถ้าอยากกินปลาดุกแอ๊บปลาดุกเจ้า อันยังก็น่ากินอันนี้ ต้มยำป่าเจ้า
ต้มยำปลานิลแล้วก็
เปิ้นเอาแอปอองอมาให้จิ้มเจ้า
โอ้หลายเมนู
แอปอองอ
น้ำจิ้มแจ่วนี่กินกับ
กับน้ำจิ้มแจ่ว
ปิ้งย่างนะครับ นะ
อ่ะลุย
นี่นะครับโอ้โห
ล้างมือก่อน เต็มโต๊ะเป็นยางเหลือฮอปปิ้งได้
ครับ
หลายเมนูเลย
กินกับข้าวนึ่งเนาะ ครับ โหเขานึ่งกันได้เยอะมากเล้ย
โอ นี่เอาถุงเดียวนะ
ครับ
เมนูแบบราคาย่อมเยากับข้าวสตรีทฟู้ดเลยนะคะมีทั้งอาหารไทยอาหารเมืองฟ้าปนกันไปปิ้งย่างมีแถววัวย่างคุณเอาไปทิพย์เนาะนี่เดี๋ยวให้ไปทิพย์ชิมนะจ๊ะ ย่างก่อลุยก่อนนะ
ก็ ลุยแล้วครับเมื่อกี้สอบถามทางร้านปิ้งย่าง30 กว่าปีร้านลาบ40 กว่าปีนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับอยู่ใกล้ๆกันเลย
เอ้าปากกากูเส้นสันกำแพงสายเก่า
ครับอ่ะกิน ยังไงเอ่ย
อ่อมของแท้อ่อมกบ
อ่ะตอนนึ่งจิ้มจ้ำเข้าไปนะครับ
ขาอุ้ยเรียบร้อยแล้วอยู่ในปาก
ครับ
ขาอุ้ยเลยไม่รู้
ว้าว
เอาไว้ทำไปเองดีกว่า
อ่ะเสียงอาจจะ ซ่าๆนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับรุนแรงมาก
ซ่าหน่อยนะ คนว่าร้านมันเปิดมานานแต่แบบ ลูกค้าประจำเยอะสำหรับซื้อไปกินที่บ้านนะพี่ทิพย์เนาะกินกับข้าวถุง
ครับ
แอ๊บปลาดุก
อื
พริกแกงหอมมาก
ครับ
หอมใบตอง
ได้
ได้
<laughs> อร่อยไม่อร่อยชาวต่างชาติมากิน8 วันรวดนะครับ
หวานปลาดุกเนื้อหวานพริกแกงเข้มข้นมาก
<laughs> ครับ
มันคล้ายๆพริกแกงอ่อม
นี่อะไรแอปอองอจัดไปนะครับแอปอองอนี่ ต้องลองดูนะครับ
มันจะ
จ้ำเข้าไป
เนียนๆนุ่มๆ
ครับ
คนเคยหาเทาไปเนาะ
ก็ดีใจนะขอบคุณมากนะครับ ไงเอ่ย
น้ำขนาด อีปอกกันนะเปิดไฟ
ไม่เป็นไรได้ครับผมครับ
ขอบคุณเจ้า นุ่ม
ได้ไหม
มันจะเนียนๆนุ่มๆเนื้อแบบละมุนบวกกับเครื่องแกงอันเดียวกันกับตัวนี้
ครับ
สุดยอดสุดยอด ชิมชิมชิม
อ่ะ
ลองคอด้วยต้มยำ ปลา
ข้างหลังกล้องก็ speak English กันนะครับ
ลูกค้ามีแบบโกอินเตอร์เลยนะ
<laughs> ใช่ กินครับ
คล่องคอรสชาติกลางๆ
ครับ
แบบเผ็ดมาก สุดยอด อันนี้จ้า
อ่ะซี่โครงย่างซี่โครงย่าง
เหลืองๆเลยนะจ๊ะ
ว้าว จิ้มเข้าไป
จิ้มแจ่วนะจ๊ะ
ก็ ลองดู เป็นไงเอ่ย
ไม่หวานเผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวเน้นเผ็ดเปรี้ยว ย่างอร่อย
ครับโอ้โหฝนตกแรงมาก
เดี๋ยวให้พี่ วัวย่าง
ได้เลยครับ วัวย่างครับ มาวัวย่างครับโห
ฟังเสียงฝนไปด้วย
ได้
ช่ำๆไหมไปที่ช่ำๆหรือแห้งๆ
ทำ เด้งเด้งเด้งจิ้มกับ จิ้มแจ่วสูตรทางร้านนะครับนี่จิ้มเข้าไป ง่ายๆครับแล้วก็กินเลย
ผักผักผัก เข้าเนื้อก่อน
เค็มเปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังดีครับ ได้
หมักเนื้อวัวไว้ในห้องโอเค
น้ำหมักเข้าเนื้อครับ
<laughs> แต่ตอนนี้
ข้าวเหนียวตำ
เสียง สังกะสีดังนิดนึงนะเจ้ามาแวะกินมาแวะซื้อกลับบ้านเนาะมื้อเย็นกันได้นะเจ้าเมนูเยอะมากลูกค้าก็มาเริ่มมาแหละมาละ ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วเจ้า เด็ดเหรอ นี่ขาอุ้ยเอาไว้เถอะค่ะ
ครับ
นี่ ขาอุ้ย เออน่ะค่ะ ออมกบ ลาลาลา
เนื้อล้วนๆเนื้อล้วนๆ สมุนไพรมาเต็มเลย
ขาเด้งๆ
ใช่ ตักกินด้วยกันครับ
เหมาะขนาด จ้า อองอ
พายุเข้าของจริงครับ <laughs> พายุเข้าของจริงแต่ก็มาหาของอร่อยให้รับชมนะครับ
ปลาดุกล้ำ ชอบสองเมนูนี้
ครับ
รองลงมาก็ อบ ปิ้งย่างก่อนลำ โอ้เหลือขนาดนี้ ปิ้งย่าง พายุสงบแล้วกินต่อ <laughs> กะกี้เสียงฝน น่าจะดังนิดนึงนะเจ้าขอสุมาภัยตุยเนาะถ้าเป็นสังกะสีเป็นร้านบ้านๆหิมตางนะพี่ทิพย์เนาะ
ครับ
แต่รสชาติแบบธรรมดาเจ้าลูกค้าเปิ่นก็เยอะเจ้า
เขาบอกว่า
นี่
ปลาดุกสมุนไพรกับแอปออนเด็ดครับ
เจ้า
ครับ
แต่ยังชอบอย่างหัว
อะไรครับ
แอบอปลาดุกแล้วก็มาปิ้งย่างเจ้าแล้วก็อาหารเมือง
ครับ
เรียงตามลำดับเจ้า
เด็ดเด็ด
กินไปเรื่อยๆ
กินปะปอห่อตัวนะครับดูโอ้โหนะ
โหกินเป็น6-7อย่างเจ้าไปทิพย์
ครับ
310 บาท
310บาท
รวมน้ำ1 ขวดข้าวเหนียว1ห่อราคาย่อมเยาแต่เจ้าเขาก็กินซึ่งตึงคนเมืองเขากินเสื้อกินงาสองคนสั่งมา7-8อย่างเนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็เป็นอย่างเหลือเขาก็ห่อปิ้งนะเจ้ามาลองมากินกันได้มีอาหารพื้นเมืองหลากหลายเจ้ารสชาติโอเคถุงบนเล่นเลยนะ50
ครับ
บาทเพิ่งขายราคาปะแปงเจ้าปิ้งย่างวัวย่างหมูย่างแป้งนมทุกอย่างครบ
ครับ ครับ
หันก็ปิ้งย่างส่วนปิ้งย่างคือขนาดเนาะ
อลังการเนาะ
มีแถวแอปป่าแอปออห้ามพลาดนะเจ้าต้องจัดเพราะว่าลำขนาดนะเจ้าลองมากินกันดูเก้าประตากบเส้นสันกับแปงสายเก่าเจ้าแถวแถว
ครับ
หนองปลาข้างเจ้า
ครับ มาลองกันได้